บนเนื้อที่ 200 เอเคอร์ เขาบรรยายพร้อมกับวาดแผนผังแสดงรายละเอียดไว้ทุกๆส่วน แต่เมื่อเขานำไปส่งกลับได้คะแนน F และครูก็เรียกให้ไปพบหลังเลิกเรียน หลังเลิกเรียนมอนตี้ ก็เขาก็ไปพบคุณครูและถามว่าทำไมเรียงความของเขาจึงได้ F ก็ได้คำตอบว่าสิ่งที่เขาเขียนนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะมันต้องใช้เงินมากมายเกินกว่าฐานะของครอบครัวของมอนตี้จะสามารถทำได้ แม้ว่ามอนตี้จะชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นแค่ความฝันของเขา แต่เรียงความมาใหม่ โดยขอให้เขียนเรื่องที่มันพอจะเป็นไปได้บ้าง แล้วจะแก้คะแนนให้ มอนตี้ก็กลับบ้านและนำปัญหา
หลังคริสต์มาส
นี้ไปปรึกษากับพ่อของเขา ซึ่งพ่อของเขาก็ให้คำตอบว่า เรื่องนี้พ่อคงช่วยอะไรลูกไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินอนาคตของลูกเป็นอย่างมากแน่นอน มอนตี้ใคร่ครวญกับเรื่องนี้อยู่เป็นสัปดาห์ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจได้นำเรียงความเรื่องเดิมผู้มาเยือนของเขาฟังพร้อมเล่าว่า ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้พวกคุณฟัง เพราะว่าขณะนี้คุณกำลังนั่งอยู่หน้าเตาผิงในบ้าน พื้นที่ 4,000 ตารางฟุตซึ่งตั้งอยู่กลางคอกม้า
อ่านแล้วก็เงยหน้าบ้างไม่ใช่ก้มอย่างเดียวมันเสียบุคลิกเออไม่ต้องกระโดด
เนื้อที่ 200 เอเคอร์ และเรียงความ7หน้ากระดาษนั้น
มันจะดูเป็น
ได้ใส่กรอบเรียงเหนืออยู่เตาผิง และเขาได้เล่าต่อว่าที่ดีที่สุด
นะคะก็เงยหน้าขึ้นหน่อยอาจารย์ถ่ายรูปหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อย
ของเรื่องนี้ก็คือฤดูร้อนเมื่อ2 ปีที่แล้วคุณครูคนเดิมพานักเรียน30
เอออย่างนั้นแหละ
คน ก็ดีใจที่เธอไม่ยอมพูด ให้ครูขโมยความฝันของเธอ เดินไปตามความฝันของคุณ อย่ายอมให้ใครขโมยมันไปได้ครับ